สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม LINERANGERS ทุกคนกันด้วยนะครับโอเค วันนี้เรามาเปิดกาชานะครับตู้9ปีเหมือนเดิมนะครับโอเค วันนี้เราก็มาเปิดทำภารกิจกันนะครับซึ่ง ภารกิจในครั้งนี้ก็คือภารกิจในการเปิด กาชาให้ครบนะครับ ก็ให้ครบ20 ครั้งถึงจะได้กบ9ดาวนะ แต่วันนี้ผมมาทำถึงแค่18นะ เนื่องด้วยตั๋วในตอนนี้มัน ยังจะไม่ครบนะครับ ตอนนี้มีแค่130ใบนะ ซึ่งก็แต่ละ ID ก็130ใบกันทั้งนั้นนะครับโอเค ก็มาเปิดกันทั้ง3 ID นะครับก็มี รวมกันแล้ว360ใบนะโอ้ยไม่ใช่สิ มันต้องเป็น390ใบนะครับ โอเค ไปเริ่มเปิดกันเลยแล้วก็ แนะนำ Ranger นะครับโอเค ไป ก็ขอไปอย่างรวดเร็วนะครับ ในชุดไฟนะโอเคอันนี้ตัวนี้ย่อยนะโอเคอันนี้ก็ย่อยนะโอเค สตีฟอ่ะมันเอาตรงผมมองว่ามันเล่นได้นะแต่คิดว่า น่าจะมี ทีมที่ดีเพราะว่ามัน skill เขาจะรวบ Ranger ไปอยู่ตรงกลางนะ ซึ่งบางครั้งมันจะดีในบางจังหวะแต่บางจังหวะมันก็ทำให้ แล้วก็ ยังไงทีมของเรามันจะเสียเปรียบเอาได้ครับซึ่งมันก็แล้วแต่จังหวะในการเล่นนะ โอเคตัวนี้ย่อยนะ แดเนียลย่อยโอเคมูนย่อยโอเค ไปกันต่อกันอย่างรวดเร็วนะครับ โอเคตัวต่อไปเลโอนาร์ดนะครับ สำหรับเลโอนาร์ดตัวนี้เลโอนาร์ดบินผมแนะนำนะใครที่ ชอบตัวบินนะ ผมมองเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับโอเค ก็เป็นเลโอนาร์ดธาตุน้ำนะ ก็ค่อนข้างจะคล้ายกับเจ้าโคนี่ไฟนะโคนี่บินไฟ โอเคย่อยนะเมื่อกี้ก็ย่อย โอเคฮิเมะอันนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับโอเคก็อย่าลืมไปดูคลิปรีวิวกันได้นะครับ พิโก้นะพิโก้มันก็เก่าไปแล้วนะครับแต่ช่วงก่อนอะช่วงเล่นคีย์หนักๆครับมันน่าจะสนุกดีอยู่นะโอเคมูน ไอ้เจ้ามูนตัวนี้มัน สั้น มันจะน่าจะไปเล่นในช่วง น่าจะเป็น ถ้าไม่ กิลเลต หรือไม่ก็ PVP นะ PVP เนี่ยผมมองว่าน่าจะไม่ได้แล้วล่ะแต่ถ้าให้เอาจริงๆอ่ะ ไปเล่น stage วิ่งน่าจะ มีดีมากกว่าไหมก็มีดีแค่ damage skill นะ โอเค ทีเร็กซ์ย่อยนะ บารุกิ้งทาสีย่อยโอเค มาราคัสนะย่อยโอเค บ๊อบย่อยมายากล นักมายากลตัวย่อย อันนี้ย่อยโอ้โห รอบนี้ Ranger ย่อยเกือบหมดเลยนะโอเคนักประดาน้ำย่อย โอเคไทเกอร์ย่อย ก็ตัวนี้นะผมก็ ไม่รู้ว่าจะรีวิวดีหรือไม่นะสำหรับผู้จัดการนะโอเคผู้จัดการออฟฟิศใช่ไหม สำหรับเจ้ามูลโอเคเบามัธยมต้นนะอันนี้ย่อยนะ ชุดฟ้าย่อยโอเคอันนี้ก็ย่อยนะสำหรับรปภ. ไปตัวต่อไปโอเคคนนี้ไฟย่อยนะอันนี้ก็ย่อยนะฤดูร้อนโอเคชาวย่อยเตียวหุยเนี่ยช่วงก่อนอ่ะผมเคยเอาไป เล่น guild raid นะครับก็ให้หวัง buff สะท้อนนะแต่ว่าทุกวันนี้การ buff สะท้อนมันโดน nerf ก็ไม่รู้ว่า ถ้าจะไปเล่นใน guild raid อ่ะมันจะดีหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวน่ะ ไม่ค่อยดีแล้วเพราะว่า buff สะท้อนโดน nerf นะครับซึ่งก็ใครจะย่อยหรือจะนำไปเล่นก็ไม่ว่ากันนะโอเคส่วนตัวผมย่อยนะเพราะว่าไปเล่น ทางเอมิเลียนะก็คือคิ โอเคย่อย มูลพนักงานออฟฟิศนี่ผมย่อยนะ โอเค Ranger บางตัวอาจจะมีดีในแบบของมันนะถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนก็อ่าน skill แล้วก็บางครั้งมันก็ skill อ่ะมันจะไม่ได้บ่งบอกว่า Ranger ตัวนั้นเก่งหรือเปล่านะมันจะมีองค์ประกอบหลายอย่างในการ ใช้งานนะสำหรับ Ranger ตัวนั้นๆนะโอเคย่อยนะเมื่อกี้ก็ย่อยอัศวินชั้นสูงย่อยราคัสย่อย เจเมตขาวย่อยยูนิคอร์นย่อย โอเคอันนี้ก็ย่อยนะสลับทะเลประกายอะไรอ่านไม่ทันโอเค ก็โคนี่ โอเล่าปีย่อย บ๊อบย่อย เทพีเอริสนะ ตัวนี้มันค่อนข้างจะ ไปเล่นในโหมด stage event อะ stage วิ่งสิ stage วิ่งค่อนข้างน่าจะดีอยู่นะสำหรับโคนี่แอริสนะเทพแอริส อันนี้ก็ย่อยนะชาวย่อยโจรสลัดย่อยโอเค เนื่องด้วยตัวมันยืนไกลนะสำหรับโคนี่ เทพแอริสมันยืนไกลสปง skill ก็น่าจะดีโอเคฮันนะฮันเป็นหนึ่งตัวที่มองว่าข้อดีเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็น damage พิษหรือ damage skill ที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะโอเค ก็แร่น้อยด้วยนะแต่ติดอย่างเดียวไม่ทะลุอมตะเท่านั้นเองนะซึ่งนำไปเล่นในโหมด ต่างๆได้นะ ไม่ว่าจะเป็น โหมด guild raid นะหนึ่งเลยโหมดที่2ก็คือโหมด stage วิ่งประมาณนั้นนะโอเคอันนี้ย่อยนะอันนี้ก็ย่อย เกมโมซาร์ย่อยปืนยิงเงินอันนี้รีวิวไปแล้วนะครับโอเค ใครที่ยังไงล่ะ ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจดีไหมก็ไปดูคลิปรีวิวก่อนก็ได้นะ โอเคอีก50ใบนะโอเคไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ย่อยนะย่อยปืนสลุดย่อยลูกกิ้งย่อย machine ย่อยไดโนเสาร์ย่อยอัน บอกไปแล้ว ปึ๊บอันนี้ย่อยนะโมซาร์ทย่อยเล่าปีย่อยไดโนเสาร์ย่อยแดเนียลย่อย กินหมากรุกอันนี้เล่นใน stage วิ่งได้นะมี buff เพิ่มความเร็วนะครับโอเค แม่โชคลาภย่อยนะย่อย อันนี้ย่อยไทเกอร์ย่อยดารุมะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเป็น skill ไฟที่ค่อนข้างจะมีดีอยู่นะแต่ทุกวันนี้มันยังไงนะ มันก็ใช้ไม่ดีเท่าทุก เหมือนกับช่วงก่อนนะเพราะว่าดารุมะตัวนี้มันมีความสามารถในปืนก็คือขัดขวางแร่ธาตุนะก็นำสามารถไป combo กันได้นะโอเค ก็เอาตรงๆก็ไม่แนะนำว่าทุกวันนี้มันก็มีตัวที่มาแทนที่มันได้หลายตัวนะโอเค ไปซันเชสย่อยไหมโอเคโคนี่เด็กประถมอ่ะเด็กประถมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มองว่าเป็นตัวชน ที่ sup tank นะ ตัวนี้จะไม่มี damage skill นะครับบอกไว้ก่อนจะเป็น sup จ๋าแล้วก็แท้งจ๋าไปเลยนะครับโอเคเราปีย่อยนะ มอเตอร์โบ๊ทย่อยมัธยมต้นย่อย เรือยูนิคอร์นย่อยนะโอเค10ใบสุดท้ายนะครับโอเคมันอยู่ฤดูร้อนโพนี่นะบาลิสต้าย่อยนะ นักรบย่อยโอเคสลับอัศวินหมากรุกนะครับก็คือเซรี่หมากรุกนั่นแหละ เป็นอีกหนึ่งตัวกันบินที่ค่อนข้างน่าจะดีนะไม่ใช่ค่อนข้างดีเลยนะครับเนื่องด้วยมันมี skill ที่ผลัก ranger ตัวบินนะครับไปยัง แถวหลังของเขาก็ทำให้ ยื้อเวลาในการ ตัวกันตัวบินมาตีป้อมเราได้นะก็ถือว่าเป็นข้อดีเห็นน้อยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีมองว่ามี heal มี stun นะ ก็ถือว่าดีนะโอเคแต่คิดว่าถ้าจะเล่นเอาตรงก็ น่าจะมีตัวแทน ดีกว่านี้นะซึ่ง เห็ดน้อยตัวนี้มันมี ตัวหนืดด้วยนะก็เป็นอีกหนึ่ง ทางเลือกนะในการเล่นโอเคเทพซุดอันนี้ช่วงก่อนไป buff สะท้อน damage ได้นะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับโอเค ไป โอเคสำหรับภารกิจในวันนี้ ผมน่าจะรับไปโอเคธาตุไม้นะเป็นตัว รีวิวไปแล้วนะครับสำหรับแซลลี่หมวกแดงนะก็คือแซลลี่หน้าไม้ของเรานั่นเองนะครับโอเค ไปรับไปนะครับโอเคกบโอเค3ตัวนะกบดำโอเคแล้วก็กบ hyper อีก2ตัวซึ่งเราขาดแค่การสุ่มอีก2ครั้งนะ ก็จะได้กบ9ดาวมาอีก1ตัวนะครับโอเคก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเก็บอีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวค่อยมาสุ่มกันใหม่นะครับโอเค ซึ่งผมมีแผนว่าจะทำเจ้า บาวอันดูบิสนะเป็น9ดาวนะครับโอเคในทีม ID หลักนะครับ โอเค ID หลักก็เปิดหมดแล้วนะครับโอเคต่อไปก็เป็น ID รองนะครับโอเคเดี๋ยวก็ไป ID รองกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับอยู่กันที่ ID คิริวนะครับโอเค วันนี้ก็ตามที่บอกไปช่วงต้นคลิปนะก็คือมาเปิด กาชาในตู้9ปีนะครับเพื่อทำภารกิจนะครับโอเค ซึ่งในแต่ละ ID ผมก็บอกไปแล้วว่าผมมี130ใบนะ แต่ ID นี้มี136ใบก็ น่าจะทำภารกิจนะเพราะว่าช่วงก่อน ID หลักผมไม่ได้ทำภารกิจไป1วันนะ โอเค แต่ยังอย่างรวดเร็วนะ เปิดมาก็ได้เลยนะโอ้มัธยมต้นนะโคนี่นะโอเค โอ้บ่าวช็อกโกแลตตอนนี้ย่อยนะโอเคอันนี้ก็ย่อยนะ บาโนเสาร์โคนี่มีลูกโป่งอ่ะช่วงก่อนดีอยู่นะแต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้การใช้งานเป็นยังไงนะสำหรับการ เปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูให้เล็กลงนะแต่ว่าศัตรูก็ยังสามารถใช้ skill ต่างๆได้อยู่นะเท่าที่ผมเห็นก็แค่ย่อส่วนลงดังโง่ เล่าปีย่อยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเค อุ่นสบายสำหรับผมย่อยนะ เด็กประถมอันนี้เก็บไว้ได้ ไทเกอร์ย่อย ควีนสีขาว buff อมตะในอีเวนต์ได้ นักประดาน้ำย่อย เอ็ดเวิร์ด ตัวบินค่อนข้างน่าจะดีนะแต่ว่า ผมคิดว่าลีโอนาร์ดบินแล้วก็คนที่บินน่าจะดีกว่านะ โอเคตัวต่อไป นักประดาน้ำย่อยนะมูลบัญชาการย่อย ปืนสลุดย่อยนะ วินสีขาวอันนี้อีเวนต์พูดไปแล้วนะเล่าปีย่อย เทพซุดย่อย ไซมอนย่อยนะ อันนี้คอนบาวย่อยพวกนี้มีลูกโป่งก็ใครชอบเล่นได้นะ แม่มดฝึกหัดย่อย แวมไพร์เหล็กเจมย่อยโคนี่ไฟย่อย โอเคตัวต่อไป บาริสต้าย่อยนะ โคนี่แชมเปญเล่นได้ แต่ต้องปลดธาตุก่อนนะ ลูกเรือเมอรี่ย่อยนะ เงินหิมะย่อย เอพีเอลิสเล่นใน stage วิ่งได้แดน ย่อย เจมมือขาวย่อย แตงโมย่อย เดบิโรดอนย่อย ผู้จัดการอันนี้ สลับผมย่อย อันนี้ก็ย่อยนะ มอเตอร์โบ๊ทย่อย ราคัดย่อย โคนี่มีลูกโป่ง เล่นได้ รถเข็นก็เล่นได้นะโมซาร์ทย่อยนะไดโนเสาร์ย่อยนะเอลิสอันนี้ก็ตัวบินรีวิวไปแล้วนะครับ โอเค ไปอีก6ครั้งนะตัวตลกพูดไปแล้วนะ ก็คือรีวิวไปแล้วนั่นแหละครับโอเคย่อยนะ2ตัวที่ผ่านมาอันนี้ก็ย่อยนะ โมจิย่อยนะโอเคไซมอนย่อยนะโอเค แต่ละตัว เด็กประถมเล่นได้ฟิชชู buff สะท้อนตัว nerf แล้วนะสำหรับใครที่จะเอาไปเล่นคิวเลตนะ คาร์บอยเจสสิก้าย่อยนะอันนี้ก็ย่อยนะสำหรับบูน ตีฟเล่นได้ เอ็ดเบิร์ด ย่อย โอเคอีก4ครั้งไปอย่างรวดเร็ว ย่อยย่อยย่อย วินหมักลุกเล่น stage วิ่งพูดไปแล้ว ย่อย อันนี้ก็ย่อยนะ เด็กประถมพูดไปแล้ว ควันเบาย่อย ไทเกอร์นักชิมย่อยซอรัสย่อย วีนย่อย พิชูย่อย ลักกี้ย่อย เทพสุดย่อย โอเคอัศวินศักดิ์สิทธิ์ย่อยนะ พุทธสึย่อย ย่อย ย่อย ย่อยแล้วก็ย่อยนะโอ้โห รู้สึกว่า ช่วงหลังๆเนี่ยเรนเจอร์น่าจะซ้ำบาริสต้าย่อยนะโมซาร์ทย่อยนะเดเนียลย่อยนะชุดฟ้าย่อยนะ แตงโมก็ย่อยอัศวินศักดิ์สิทธิ์ก็ย่อยนะ ส่วนมากเป็นเรนเจอร์ที่ค่อนข้างจะไปย่อยในห้องทดลองนะครับ ซึ่งใครที่ยังไงล่ะเรนเจอร์บางตัวมันครบนะก็สามารถ ยังไงนำไป ตีบวกนะครับเพื่อเพิ่ม แต้มศักยภาพนะ โอเคประมาณนั้นนะ ก็ สำหรับ ID คิริวก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันนะก็ น่าจะไม่มีอะไรนะสำหรับ ID คิริวก็ไม่เหมือน ID หลักนะ แต่ว่า Ranger ที่ได้มาก็ค่อนข้างจะน่าพอใจไหมก็ค่อนระดับหนึ่งแล้วกันนะโอเค ก็ เอาไป ID ทนายกันต่อนะครับสำหรับ ID คิริวก็จบแล้วนะครับโอเค โอเคครับมาที่ ID ทนายกันนะครับโอเค ซึ่ง ในตู้กาชาผมมีกี่ใบเอ่ย โอเค133ใบนะโอเคก็มาเริ่มกันเลยนะไปกันอย่างรวดเร็วนะ โอเคปึ๊บตัวแรกพิโก้นะย่อยนะ เดซิก้าก็ย่อยคอนบาวย่อย เรียวนาดนะเรียวนาดย่อยนะโมจิตำนานฟิชูย่อย เปิดมาก็ย่อย6ตัวเลยนะ ทีนี้รีวิวไปแล้วนะมาย่อยนะบาวก็ย่อยนะเนพีอังทองคำย่อย เลื่อนหิมะย่อยนะเรียวนาดย่อย ทำไมตัวย่อยมันเยอะจังวะ โอเคเดเนียลย่อยนะครับโอเคโคนี่ย่อยโอ้โห เทพแห่งสวรรค์ซุสอันนี้ย่อยนะอันนี้ก็ย่อยนะ เด็กประถมรีวิวไปแล้วนะโอเคอันนี้ย่อยนะครับโอเค ซึ่งมันน่าจะซ้ำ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 ไปเรื่อยๆนะโอเคเมอรี่ย่อยโอเคเด็กประถมมาอีกแล้วบาริสต้า ใบแดงย่อยนะโอเคช็อกโก้ก็ย่อยโอ้โห แต่ละตัวนะหนุ่ม โอเคปิตาย่อยนะครับเทพซุดย่อยไว้รักษายามมาราคัสย่อยมาราคัสซ้ำอีกยูนิคอร์น แต่ละตัวโอ้โหผมเลยยังสอบโอ้ยลีโอนาร์ดนะครับโอลีโอนาร์ดเล่นได้นะสตีฟเล่นได้นะครับโอเค ชุดน้ำแข็งลูกกิ้ง ฟล็อกโอเคมหาเศรษฐีอันนี้เล่นได้นะครับพูดไปแล้วเพราะทำคลิปรีวิว ฮึบ ย่อยเล่าปีย่อยแดเนียลย่อยโทนี่ย่อยเด็กประถมพูดไปแล้ว ชาร์ย่อย ไป อันนี้ยังไม่ทำคลิปรีวิวแต่เล่นได้นะโอเคเทพสุดย่อยนะโทสึย่อย เริ่มต้นย่อย ป้องกันตัวย่อยแตงโมย่อย โอเคอีก5รอบนะเนี่ย ฮึบชุดน้ำแข็งย่อยนะโอเคคอนย่อยเลียวนาดย่อยนะควีนหมากรุกสเตตวิ่งนะ อาโกย่อยนะโอเคแวมไพร์ย่อยนะครับโอเคโอ้โหแต่ละตัวเนี่ย น่าจะมุ่งไปทางย่อยกันหมดนะโอ้คอนนะย่อยนะยูนิคอร์นย่อยนะควีนหมากรุกก็ย่อยนะกูภัยย่อยนะนักประดาน้ำย่อยนะครับซานเชสย่อยนะครับโอเค โอ้โห ย่อยไหมโอ้โหแชมเปญเล่นได้นะออนิออฟฟิศย่อยนะซานเชสย่อยนะโอเคพีโก้ย่อยนะแดเนียลย่อยนะโอเคย่อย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 แล้วก็ย่อยนะคือ โอเคกัปตันโจรสลัดย่อยโคนี่ไฟย่อยวับย่อยแดเนียลย่อย ฮิมิ พูดไปแล้วเจม ย่อย โอ้โห <laughs> โอ้โหตัวย่อยโคตรเยอะเลยอ่ะนักดำน้ำย่อยนะคน ยูนิคอร์นย่อยไดโนเสาร์ย่อยนะช็อกโกแลตย่อยนะเหล้าปีย่อยนะครับเดนิสรถขนมะนาวก็ย่อย โอ้โห ย่อยกันเป็นละนาวเลยนะหนุ่มนะโอเค เกินปรูลุยมุย โอเค หีบสีเขียวได้ตัวผีจีนนะ <laughs> ก็ไม่รู้จะดีใจหรือเปล่านะสำหรับผีจีน โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะก็คงมาเปิดแล้วก็ทำภารกิจนะครับโอเคก็ซึ่ง เหลืออีกแค่หนึ่งภารกิจก็คือการ เปิดให้ครบ20 ครั้งนะ ก็เดี๋ยวขอเก็บ ใช้เวลาประมาณสัก 3-4 วันนะก็น่าจะได้แล้วมั้งโอเค คลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไปด้วยนะโอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับ